สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอ ช่อง Abundant love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงของคุณ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ในลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเดือนนี้สิงหาคมนี้จะมีอะไรเกิดกับคุณบ้าง เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่สิบใบแล้วก็ทำนายการเงินการงานความรักของคุณนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ในเดือนนี้สิงหาคม คุณพร้อมสู้พร้อมลุยในกิจการทุกงานนะคะ ราศีตุลการงานของคุณต้องแข่งขันต้องลงมือ ต้องสู้ต้องลุยค่ะ ชีวิตคุณการงาน active มากนะคะ ณเวลานี้นี่เลยค่ะใต้สำรับเนาะการงานของคุณดีมาก คุณพร้อมสู้พร้อมลุยแล้วก็พร้อมแข่งขัน พร้อมทุกๆช่องทาง ขออนุญาตคุณลูกครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวนะคะ ของคนที่มาชมคลิปในวันนี้ และก็ขออนุญาตคุณลูกครูบาอาจารย์องค์ประจำตัวของข้าพเจ้านะคะ เปิดให้รู้ให้เห็นในสิบใบนี้ ว่ามีอะไรเกิดกับคุณบ้าง ใบแรกเป็นอัศวินถือถ้วยนะจ๊ะ อัศวินถือถ้วยไนท์ถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีความสุขมาก เป็นคนที่มีความสุข แปดเหรียญนะคะ เงินทองของคุณจะขยับขยายนะคะ แปดเหรียญในสิบใบนี้จะมีอะไรเกิดกับคุณบ้างในเดือนสิงหาคม ลัคนาราศีตุล ใบที่สามเป็นอะไรคะ เป็นสองถ้วยค่ะ สองถ้วยคือความสมบูรณ์คุณพูนสุขนะคะ ความอิ่มสมบูรณ์ ความรักครอบครัวที่ดีงาม เก้ามะ เก้าดาบ ให้คุณวางความเครียดความวิตกกังวลนะคะ คุณจะมีความเครียดขึ้นมา เรื่องที่ยังไม่เกิดคุณคิดล่วงหน้าไปแล้ว หกเหรียญนะจ๊ะ ขอให้คุณแบ่งปันในที่นี้ก็คือ ทำบุญให้ทานเนาะ แบ่งปันทำบุญให้ทานหกเหรียญคือได้มา ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้คน หรือหัวหน้างานหรือพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่เนาะคุณจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์เนาะ The Wheel of Fortune จ้า โชคลาภหน้าที่การงานชีวิตชะตาของคุณเปลี่ยน จากร้ายกลายเป็นดีพลิกฟื้นนะคะ ราศีตุล Devil ค่ะ Devil นะคะ ตามมาด้วย Devil มากับหกถ้วย Devil มากับหกถ้วย ลูกหลานบริวารดีนะคะ Devil เข้ามาให้ระวังลูกน้องบริวาร คนใกล้ชิดสนิทสนม คนที่เข้ามาคบหา ความไม่จริงใจของเขาเนาะของ Devil ความคดโกง ให้ระวัง คนที่คบหาสมาคมครอบครัวความรักมีความสุขดีค่ะ คุณจะได้พบความรักครอบครัวที่สมบูรณ์พูนสุขเนาะ แล้วก็ เจ็ดเหรียญจ้า เจ็ดเหรียญ ไพ่ของคุณสวยมากเลยนะคะราศีตุล เจ็ดเหรียญคือคุณจะสร้างหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ลงมือทำกิจการงานใดประสบความสำเร็จนะคะมีแปดเหรียญมีหกเหรียญมีเจ็ดเหรียญหกเจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปดนะคะ ใบแรกของคุณนะคะที่เป็นตัวตนคุณจะได้ขยับขยายในการงานของคุณทุกๆช่องทาง ชีวิตคุณหลังจากนี้ ในเดือน ในเดือนสิงหาคมคุณจะพุ่งทะยานก้าวหน้า ไปกับหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน พร้อมทั้ง คุณจะมีความสุขในครอบครัวนะคะความสุขในครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะคะไพ่ออกมาสวยทุกๆใบเลยจ้ะคุณจะมีความเครียดความวิตกกังวลบ้างคิดไม่ตกเรื่องที่ยังไม่เกิดขอให้คุณวางไว้นะจ๊ะ เรื่องที่ยังไม่เกิดขอให้คุณอย่าไปคิดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะอันนี้คือและอีกอย่างหนึ่งโรคภัยก็จะเป็นไมเกรนนะคะให้ระวังไมเกรนเนาะหรืออาการปวดหัวเนาะสุขภาพร่างกายของคุณก็จะเป็นอาการปวดหัว ที่อาจจะเป็นอากาศร้อนมากเนาะจะทำให้เรา หงุดหงิดประมาณนี้ทำให้เกิดเป็นไมเกรนขึ้นได้เนาะสุขภาพร่างกาย แล้วก็ Devil เข้ามาให้ระวังคนที่คบหาสมาคมนะคะลูกหลานบริวารของคุณ คบเพื่อนคบฝูงก็ให้คุณดูแลลูกหลานบริวารของคุณนะคะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้พูดให้เรา หมดทุกๆเรื่องนะคะลูกหลานบริวารเนาะก็สอดส่องดูแลลูกหลานบริวารไปบ้างเนาะ มีสิ่งใดที่เขาบอกเราไม่หมด อันนี้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องระวังกันนะคะดูแลสอดส่องลูกหลานนะคะ อันนี้สิบใบเป็นยังไงคะไพ่สวยมากทุกๆใบเลย เดี๋ยวเรามาเปิดการงานการเงินความรักให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับราศีตุล สำหรับราศีตุล ไพ่สวยจริงๆเลยสิบใบ เดือนนี้สิงหาคม การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรคะเราจะมาเปิดสามใบกันเลยนะคะเปิดสามใบ การเงินของคุณใบแรกนะคะ Tower จ้า การเงินของคุณเป็น Tower จะมีเหตุการณ์ปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นกับคุณนะคะโดยไม่ได้นัดหมายอันนี้ Tower นะคะ การเงินของคุณ เจ็ดเหรียญจ้า คุณจะได้รับเงินก้อนโตนะคะ การงานการเงินของคุณนะคะนี่เป็นการเงินของคุณ สามไม้เท้าค่ะคุณจะได้โชคแบบปุบปับฉับพลันเนาะ จะได้โชคแบบปุบปับฉับพลันการเงินของคุณจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์รับโชคไว้นะคะหลังจากนี้นะคะจะมาจากทุกทิศทุกทางแบบปุบปับฉับพลันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยค่ะมาจากงานมาจากเงินมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือลาภลอยทุกๆช่องทางอันนี้การเงินของคุณขยับขยายทุกๆช่องทางนะคะ การเงินของคุณขยับขยายทุกๆช่องทางมาแบบปุบปับฉับพลันด้วย มาด้วยงานมาด้วยทุกๆช่องทางเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นยังไงคะ มาแบบปุบปับฉับพลันโดยไม่ได้นัดหมาย นี่การงานของคุณการเงินของคุณ เดี๋ยวเรามาดูการงานนะคะหลังจากนี้มีอะไรบอกคุณบ้าง ออกมาสามใบแม่นๆเลยนะคะ ราศีตุลลัคนาราศีตุลเดือนสิงหาคม การงานของคุณ เป็นห้าดาบ ออกมาสามครั้งแล้วนะคะเนี่ย การงานของคุณเป็นเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า เป็นสิบถ้วย การงานของคุณเมื่อคุณ มีหน้ามีตาเนาะ การงานของคุณ คุณทำอะไรดีกว่าใครก็จะมีคนอิจฉาเนาะในหน้าที่การงานของคุณ อันนี้ก็ระวังอริศัตรูนะคะ อันนี้หมายถึงการงานของคุณจะมีคู่แข่ง จะมีคู่แข่งแล้วก็คนอิจฉา ตาร้อนในการเติบโตของคุณ อันนี้ไพ่บอกแบบนี้นะคะ คุณจะได้ ขยับขยายในหน้าที่การงานของคุณ และก็มีคนอิจฉาคุณในการงานของคุณทุกๆช่องทาง ไม่ว่าคุณจะหยิบจับสิ่งใด ทำดีแค่ไหน ล้วนมีคนนินทา ในงานของคุณนะคะ ในงานของคุณ หรือคนที่ไม่ชอบคนที่ มองคุณเล็งคุณไว้ ถ้าคุณหยิบจับงานนี้แล้วคุณมีชื่อเสียง เขาก็จะหาเรื่อง หาเรื่องพูด ในสิ่งที่ ใส่ร้าย ให้คุณ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ อันนี้แม่หมอบอกไว้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นความอิจฉานะคะ นี่ คุณจะมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณทุกๆช่องทาง คนที่ไม่อยากให้คุณเติบโตมีมากมาย ดูไว้นะคะ อันนี้แม่หมอก็บอกไว้เป็นแนวทางเนาะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ขอให้คุณมีสติ มีสติในการทำงานนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักกันนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่จะบอกอะไรคุณบ้าง ขอให้ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ความรักของคุณเป็นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือความอุดมสมบูรณ์ คือจ็อบพิเศษ แล้วก็ธุรกิจของคุณ ครอบครัวของคุณที่เติบโต ครอบครัวของคุณ เติบโตและขยับขยาย เก้าดาบนะคะ มากับ The Star จ้า The Star มาแบบนี้เลยเนาะ ให้หมอวางแบบนี้ คุณจะมีชื่อเสียงเนาะมีชื่อเสียง อันนี้ครอบครัวความรักของคุณนะคะ คุณจะมีความสุขในครอบครัวนะคะ นี่เลย คนที่มีคู่จะมีความสุขความสมบูรณ์ และคุณก็มีความวิตกกังวล มาพร้อมกับคู่นะคะ คุณคิดไม่ตกเรื่องของคู่ครองของคุณ คุณคิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองของคุณ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ในคู่ครองของคุณในคนที่มีคู่นะคะ แต่เป็นคนที่คุณคิดเยอะ กับเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือคุณวิตกกังวล กับสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวไม่มีเวลาให้คู่หรือ คู่ไม่มีเวลาให้คุณนี่เลยนะคะ อันนี้บอกกล่าวคุณ เหมือนเหมือนคุณมีคู่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวหมายถึงมีเวลาให้งานมากกว่า สำหรับคนมีคู่นะคะ คุณจะเล็งไปถึงงานมากกว่า นี่เลยค่ะ มุ่งทะยานไปกับงาน ก็จะทำให้เวลาให้ครอบครัวไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เล็กๆน้อยๆสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็จะเครียดเรื่อง เวลาให้กันไม่ค่อยมี สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ตอนนี้ ยังอยู่สันโดษอยู่นะคะ ยังเป็นโสดสันโดษเป็นดาวค้างฟ้า ให้คน แย่งกันชม หมายถึงว่าให้คนเข้ามาหาให้คนเข้ามาจีบไพ่ใบนี้เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นแต่ก็ยังปวดหัวเรื่องคู่ที่จะเข้ามาเนาะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะมี คนนี้ดีไหมคนนี้ดีไหมใช่ไหมคะ นี่คือความเครียดที่จะเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่ไม่มีคู่นะคะ ก็ยังเป็นโสดสันโดษต่อไปนะคะ ให้เวลากับชีวิตทำอะไรให้มีความสุข ทำอะไรให้มีความสุขอย่าไปคิดเยอะกับเรื่องคู่นะคะ ถึงเวลามันมาเองนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ ให้โฟกัสเรื่องงานนะคะ การงานของคุณ ดีมาก มีงานมีเงินมีความสุขนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับคนมีคู่และคนไม่มีคู่ในราศีตุลนะคะ เอามาฝาก ดวงชะตาของคุณ สวยมากเลยค่ะในเดือนสิงหาคม สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ